ก็มาถึงกันแล้วนะครับกับอัปเดตตัวสุดท้ายของ Monster Hunter Rise Sunbreak ก็เป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วนะครับ ก็สำหรับผมก็ 2 ปีนะก็ผมเล่นบน PC อ่ะและในที่สุด monster ตัวสุดท้ายก็จะถูกปล่อยออกมาให้เล่นกันแล้วนะครับ ในวันที่ 8 มิถุนายนที่จะถึงนี้นั่นก็คือพรุ่งนี้นั่นเองบ้านะบ้านะทำไมมันเร็วขนาดนี้ โดย monster ที่จะให้เรามาล่ากันในครั้งนี้ก็คือ Primordial Malzeno นะครับผม เป็นร่างดั้งเดิมของ Malzeno ที่ไม่ถูกปรสิตคุริโอเกาะนะ และเนื่องจากในภาคนี้ไม่มีมังกรดำดังนั้น เราก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่ามาเซโนตัวนี้จะคู่ควรกับตำแหน่งของ monster ตัวสุดท้ายประจำภาคหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับผมว่า มันไม่มีลายเส้นเวลคาน่านะ เย้ ผมอุตส่าห์อยากเห็นเวลคาน่าไฟอะไรวะเนี่ย <laughs> ทั้งนี้นะครับตัวคอนเทนต์ในเกมก็จะยังมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยจะมี quest รายสัปดาห์ให้ทำเพื่อปลดล็อก layer armor ใหม่ๆอยู่นะฮะโดยจะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเลย โดยเป็นการปิดฉากของภาค Rise Sunbreak โดยสมบูรณ์นั่นเอง และนี่นะฮะก็คือเป็นอัปเดตสั้นๆเนาะเป็นโบนัสอัปเดตตัวสุดท้ายของ Monster Hunter Rise Sunbreak นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างนะฮะนักล่าทุกท่านนะพอใจกันหรือเปล่านะ หรือคิดว่าเมาเซโนตัวนี้นะฮะจะคู่ควรกับบัลลังก์ last boss หรือเปล่านะฮะคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านล่างเลยนะฮะและสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปที่เท่านี้กันแล้วกันนะครับผมไปเตรียมตัวล่าแย้ก่อนนะขอให้ทุกคนล่ากันอย่างมีความสุขนะครับผม Happy Hunting เด้อ